สวัสดีพี่ๆนาข้าวนะครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือฟองอากาศที่ขึ้นมาจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ นะครับ อันนี้คือจุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟว์นะครับผมเชื่อว่าพี่ๆนาข้าวหลายคนน่ะเคยได้เห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แปลงต้นข้าวที่พี่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือ 15 วันตอนนี้นะครับผมคุณสมบัติของจุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟว์นะครับผมก็คือ 1 ย่อยสลายตอซังข้าว ไม่ใช่ว่าย่อยสลายตอซังแล้วแล้วกันไปเลยไม่ใช่นะครับ ย่อยสลายตอซังข้าวแล้วได้ปุ๋ยกลับคืนมา 20ถึง25 กิโลกรัมต่อไร่ จากการย่อยสลายนะพี่ๆนะ ซุปเปอร์ไฟว์นะครับผมเสร็จแล้วย่อยสลายเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเสร็จแล้วย่อยสลายปุ๋ยที่ตกค้างในดินที่พี่ๆใส่กันอยู่ อันนี้คือซุปเปอร์ไฟว์นะครับผม วิธีใช้นะครับพี่ๆอย่างแปลงนี้นะครับนาดำนี่นะครับผมเขาจะไถ2ครั้งใช่ไหมล่ะไถครั้งแรกเขาปล่อยน้ำเข้านานะครับผมแล้วก็ปล่อยจุลินทรีย์เลยปล่อยจุลินทรีย์ลงไปเสร็จแล้วเขาก็ไถครั้งที่1เสร็จแล้วเขาก็กลับมาไถครั้งที่2ทั้งครั้งที่1ครั้งที่2จนถึงเวลานี้น้ำแช่อยู่ตรงนี้นะพี่ๆที่เห็นฟองนี่นะครับผม เข้ามา20กว่าวันแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ ที่น้ำขึ้นเนี่ยนี่คือการทำงานของจุลินทรีย์ซุปเปอร์ไฟว์นะครับผม